บนุก อ่อนเออโยระยองอยู่ในโจ้นุ อันนี้เออ ร้อยควนดูใหญ่อันว่าเผือนลงมาแต่หน้าแย้มว่ามาแต่น้อยว่ามาแต่กับประจวบก็ มาตึงไปตบด้านโรงละเอียดลูกเดียวลูกเดียว ไหนไหนนั่งอะลูกมองแล้วก็รู้จักมั้ย ไปน้อยแกมาเลยนั่งต้มนัว อันโอ้ แควนย่ายกันวะ นี่โอ้ ว่าป้อมนี่ไหนไหนนั่งเอาก็รับมึงว่ากับ พอได้แจ้งแกว่า ยิ้มไม่ได้ไหนนั่งใหญ่ใต้หลบ ที่ใต้หลบเออ ที่ใต้หลบกูตั้งแต่นี้แกว่า ยิ้มระกิดแกจับตัวจับพอกี่ใต้หลบกูยิ้มกันนานใต้ได้หลบใต้กับไรเครื่องตีรอยนี่ก็แค่แกจำตรงนี้แล้ว ยังไงไกวใจใต้กับใคร คนแก่นี่ หัวใหญ่เออแต่จับต้นไม้กรองใต้ไม่ได้ออกกรองไม่เอามาเลยลูกพวกนุ่มไวตอนนี้ใหญ่เด็กเจอก็ไว้กรองมาเหลี่ยมมันแล้ววะกรองน้อยกรองดัด ซื้อมาแต่น้อยห้าต้อยเลยวะ ซื้อมาแต่ห้าต้อยเยอะ นกอีไตคนแต่นี่แหละจริงทีนี้พ่อแม่กันปลอมใจรับใจกว่าใจไม่ว่าไปไหนครับ ภาษาราชาศัพท์ต้องรับใช้จำได้การที่จะรับใช้คว้าชายต้องพูดภาษาราชาศัพท์เป็น หนูน้อยได้เรียนหนังสือไหมล่ะหนูน้อยเรียนแบบเรียนปสามผมครูอีกอปอน เรียนปสามครับโรงเรียนไหนอะตำยวิทยาครับ เรียนแต่จะไม่พอสมนึก แต่แกไม่กล้าเรียน เรียนกับพอสมนึกครับ แล้วพอสมนึกแกอยู่ไหมโยเดี๋ยวผมไม่รู้ก้าวแกทำไมเคยรบกันครับ ทำไมผมรักเกาเอครู ถึงครูสมนึกยืนซ้อนกันเร็วแล้วนะใครว่านักเรียนทั้งห้องใครโง่ติดสุดยืนขึ้น คนอื่นหนังเป็นผมยืนขึ้นแต่ช่วยครูสมนึกว่านายหนูนุ้ยยืนขึ้นทำไมผมว่าผมยืนโบ้เป็นเพื่อนครูครับ เป็นครูยืนโบ้อยู่นานจังแล้ว แกหยิกตีหลันกี้ละกางเกงผม สมควรแล้วแหละ กับครูที่เขาไม่ให้ทำแบบนั้นปัดเพื่อครับ
บวนบุ๋ยตึงตัก ของมึงไงว่าจอนตัวโลเอ็นประจอนมันตักมันนึกว่าเดือนมันนี่กินแม่ม คนเปรตได้ใกล้เต่าเดือน แต่กูจริงไม่รู้ใจกูยังใกล้เอียดนี่อ่ะปะ อันใดเด็กคนบัวดอยเด็กเด็กปูตะวัน ตามไปนอนกับกูตึงห้องมันว่าต้องร้อย มันว่าเออเห็นกูยิ้มแย้มมันว่าต้องร้อย ไปตึงนอนนอนตึงมันกำใกล้กูตึงมันตามกำตามเปลือมันว่าปีกาปียังไม่ตัดไส้ดื้อตีคะ เล็กกันก็ก็เป็นนั้นว่า จัดนักแต่กูหลังใกล้เล็กนี่กูยอมรับ เมียรอปีตายองเลยก้องใกล้เอียดมันไม่ได้แรงออกมันเรื่องว่า มันด่ากูมันว่าคืนนี้เป็นคืนตัดสินเลย ปีโต้ทำเพื่อก็ได้ไงฉันเอ่ยปากว่าพ่อไอ้ฉันให้ปัญหากูทำเป็ดหน้าที่แต่ยังไม่ใช่เลยไม่ร้องไม่ดัง มึงทำเพื่อทำทำกูบีบคอเมียว่าพ่อแล้วได้ปัญหากู แม่มันทำว่าบีบคอเหรอ ไม่ไหวก็ไปนะแล้วกูจึงหวนก็ก้องกูเจิบเลย หวนมาเอียดแรงไม่ค่อย หัวดำเหมือนดวง ก้อยมึงโอ้แกเป็นว่างเลย ก้อยกู จริงฮันนำบาดเตือนติดในป่าเวอป่าทองบ่อกบ บริการในเจ้าไม่โกรถดันรถ นิดอย่างที่กันมาไม่พิมพ์นกกูนี่ แค่พิมพ์ไปน้อยเจ๊กได้เกษตรกูเลย กูไปนั่งทุกวันนะโรงเรียนเกษตรตรงนี้เลย ไปนั่งกับนายว่าเล็กทุกวัน เจนนั่งเปล่านะกูนั่งตรวจสอบกันนั่น กูนั่งเล่นตรวจสอบก่อนเหรอเป็นไงอ่ะ อ่าเป็นไงแมคโครเป็นไงพวงไม่ยกอ่ะ ผ่อนแล้วนี่หว่าเดือนก่อนทำไมไม่ยกพวงอ่ะ เออเอามันจักหยอดสิ มันอาจจะเปิดก็ได้โอเคเออมีอะไรโทรหานะโทรหานายหัวด้วยโอเคโอเคไอ้ลูกน้องพม่าที่แปดสิบห้าคนนะมันทำงานไม่ดีส่งกลับไปเลย โอเคโอเคแค่นี้มีอะไรบอกเฮียนะเร่งกับเคยเร่งแต่กูนะ ทำไมดีว่าตั้งเด็กมันนึกว่ากูอย่างเบี้ย ผ่านเออนึกว่ากูอย่างเบี้ยเลยเด็กกัน กูนั่งเล่นตรวจสอบอาจะบุกว่าอีเจ้าอันว่าเก่งบ้าตรวจสอบ
แล้วกูไม่จ้าล่าใช่ไหม โหลปีอะไร
อันตังกูจ้องรอยไม่รู้ใครลักจุนปนกว่าป้ายังจนจนอยู่
มึงแรงไอเดียแรงกูไม่รู้นะกูชัดแล้วนะ มึงอ้าว่ากูลักตังมึงใจ
เออว่ามึงนอนกับกูแหละคืน
นอนกับกูไม่รู้เรื่องที่ แต่ว่ากำในเปล่ากูมาสักบาท กูยกขึ้นเลยว่าเจ้ายังอยู่ต้องรอย
กูไม่รู้ มึงจ้าบานดิ ตอนไหนจริงมึงจ้าบานที่ว่ามึงไม่ได้หลักตังกู
เออ ถ้ากูลักตังไอ้เตียงต้องรอยกว่าป้า ให้มันจิบให้ให้มันตายห้องให้มัน
อย่าอย่ามันเลยมึงเลย ฮะ มึงเลยอย่ามัน อ๋อมึง
เออถ้ากูลักตังไอ้เตียงต้องรอยให้มึงจิบให้ให้มึงตายห้องให้
อย่ากูเลย
ให้แหน่ที่
คือมึงมันไม่ใช่กู
แล้วก็มึงมันนะ แล้วกูปิดหมดเลยละ
มึงกว้างตากว้างกว้าง คือถ้ามึงหลักตามกูจ้องรอยใช่ไหมให้มึงตายโหง
ไงมึงตายห้องมัน
ไอ้ร้อยสิวะ ไม่ใช่กู
แล้วไม่ใช่กูเนี่ย
คือว่าไม่ใช่กูตายโอ้งแกคุยตายโอ้งจอย คือไอ้มึงจีบไอ้ใครมึงนั่นจีบไอ้ ผมไม่เข้าใจเลยไอ้บ้านนี้ ข้าปนี้มึงว่าตามกู กูจะได้ยินกู อย่าติดตรงละ มึงว่าตามกูว่าตามเออ ตากูหลักตาไอ้ติงตากูหลักตาไอ้ติงสองร้อย แต่ได้ก็อ๋อ สองร้อยสองร้อย ให้กูจีบไอ้ จีบไอ้อ๋อแล้วอย่าเอ้ยแต่ตรงนั้นละ กูใกล้อยู่ละ กี่จอยตายเอิง พี่ เออกูบดจะบ้านกันไหน ถ้ากูหลักตาไงเตียงร่องรอย ให้กูจีบให้ตายโอง ลงเล่ให้เจ้ากบ ขึ้นเก้าให้แกกรุบแควนคอ
ประหารชีวิต
คนเลยนั่น ก็มีเจอร้านชีวิตล่ะคือเจอกูนี่คือมีราคาเป็นมงคลเจอมีความหมายเจอกูคนคนคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศล่ะ
กางเกงในอ่ะ
ก็ <laughs> เจออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกไงดีไทย คือเจอกูเจอไงที่สุดนะน้องบ่าวนะอ่ะวันนี้ตั้งบ่าว
เปรีย
มึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมไทยๆอ่ะเจอกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดที่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยเจอกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมเลยที่ยิบนมเลยที่ยิบ
นมจีนนมจีน
<laughs> โจ๊กอะไรกันยิบนะดมกินมายิบกินเพื่อ มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงนี่เคยดีเท่ อ่ะน้องบ่าว
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
หอกเลยเคยกินเคยกินเคยกิน
ฮะ กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆฮะแต่วิยาทิพย์ชื่อไกลๆครูฮะกล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้
กล้วยอ้อมจอมตน
อ้อมจอมตน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
หูรู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกกอบกลั่นนึกมันยิกก็อยากอูปลองอะไรอูปลองอะไรอูปลองบออูปลองเออ กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือจะมีความหมายนี่มึงเคยควังไม้คำพังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจิง ได้กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนับเป็นน้อง
มีน้องนับเป็นคุย
โอ้โห ไม่ยอมได้ยินเลยกู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรลังปลา
ปิดตาหลักสอน
อืมอยากแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจอไรวะ เติ้นบอกให้จัดเติ้นเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจระ
มันเป็นมนุษย์หรือเปล่า
เป็นมนุษย์
มันชื่ออะไร
เฮ้ยเพื่อเล่าให้ฟัง ไอ้ตัวนั้นไม่ใช่มันเต็มดี
ไอ้เปียก มึงอย่ามากล้องกับกูหลาน มันไม่ปกติ
ปัญญาอ่อนในตัวนั้นใจใจบายเต็นวะ เฮ้ย จาดีนะ
มันชื่ออะไร
ชื่อไอ้หลอนจอก
ไอ้เปียกกูเจอปุ่นแก้วนะ มึงอย่ามาหลอนจอกกับกูนะไอ้หลนจอกเหรอ
ปุ่นมันชื่อหลอนจอก
มึงอย่าเปลี่ยนนะเปียกกูจะตายนะกูเจอปุ่นแก้วเลยจะมาหลอนจอก
ปุ้ยเล่าให้ฟังนายอยากได้รู้แล้วว่าตายโอ้ง
<laughs> อะไรไอ้เปียก
เดี๋ยวเต้นฟังเลยเต้นฟังเลย อ่ะตัวนั้นได้ใจอันชื่อหลอนจอกพอชื่อหลอนจอกตึ้งตึ้งแม่มันชื่อเจ้าปลิม
ไอ้เปียกแกดบายแล้วแม่กูแล้วนะ
แม่ชื่อเจ้าปลิมเฮ้หลอนจอกก็ไม่ความว่าติมปลิมก็ไม่ความว่าติมแต่ไม่ใครติมคนนั้นไม่ติมเอง ตึงพอมันนั้นชื่อไหนก็เผื่อม <laughs> ตึงพอว่าหลอนจอกแล้วพอพอหลอนจอกติมปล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 ิมพอลมพัดก็จัดการน้ำในจอกที่หลอนไว้กับเผื่อมกับ
เจ็ดแม่เพียกกูจะตายโอ่งนะอุบาทกับอ่าอ่า เดี๋ยวกูมาใจนี่เดี๋ยว ไอ้เปียกโลกดำแม่กูไอ้มักพวกยักษ์ มึงจะไปไหนเฮ้อมึงจะไปไหน หยุด กูจะกินไอ้ตัวนู้นรูปร่างอ้วนพี ไอ้ตัวนี้ผอมยังกับอะไรก็ไม่รู้ เหม็นก็เหม็นมึงไปตายโหงไหนไปก็ใจอยากก็ใจ มึงหยุด
ช่วยกู บ้า กี้อยู่ดีๆโดนใจ โอ้ยแม่ต้องไม่โดน
ไอ้ตัวนี้ไม่เหม็น
แม่หรือเอากี้ไปกูเนี่ย ไปกี้อยู่แล้วดิ
ไอ้ตัวนี้ไม่เหม็นกูจะกินไอ้ตัวนี้
กูก่อยมิ้น
คอยเหม็นอะไร
ไอ้ไอ้ยา อยาก อยากอยากตั้มโลกมนุษย์มีธรรมะ
ธรรมะ
ลูกนี้ตั้งโรงเอาไว้เธอ แม่เฮือแม่มาเป็นเป็นแรงใจ
ปอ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  ร้อยนะดูราอ๋อเจ้าสบายใจอ๋อเออแล้วน้องมาไล่คนในจากบ่อลอกามากันไล่กันรถ จ้านขับรถมาเอง ขับมาได้ตอนหนึ่งรถกระจายขับจับ มาได้ตอนไม่รู้รถเลยกว้างหน้าจะนักลบ ปลัดกล้องเถอะนะ เปียกจัด นี่กางเกงในจนต้นตุ่มไปเตี๋ยวว่าพัน ไม่ ไม่ใจได้หนุ่งไม่รู้ไกลหวาได้มั้ง แต่ไม่หนุ่งจริงนะไม่ใจเหลืองเลยนะมาจอใจนะ เอ็นแล้วไม่บ่รออืมเอ็นปอนกาเกตแล้วแหละ อันนั้นว่าปาน <laughs> พี่ไตหนูนั่งได้นั่งอยู่อย่าไปมั่วละ บายไต เออ ไม่นุ่งกางเกงน้อยตีลังก็ไม่ให้มา
ใช่อะ
มาอ่านที่ละปินแห่งจาดเราคนยิ่งไม่นุ่งเกงในนะมาเพื่อ
มารถไม่ใช่แค่กางเกงในบินไปจ้ะ
อ๋อ คำแรงโต้กันนะ ตึงน้องนี่มากันหลายคน
กามาคนเดียวมาจูมา กี่กราดจะเริ่มประเกียรตินี่ โอ้ตีตาย จริงนากราด
นากราด
กา ท่านรู้แล้วแต่ก็ยิงกันแต่เชื่ออึ้ง
อย่าจู้ละ อยู่ไอ้หนังหนังตัก
เที่ยวนาครวน ดนเจเล่นก็ทำให้วิ่งช่อง
จอย
แล้วก็ปิดไว้ทำไมเลย ตั้มใจไม่รู้กันแล้ว ตั้มเจเล่นแต่นู้ปิดเลย
แอนก็วายไม่ล่องตี
แต่ปากีล่อง
อาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นเตียงเดียวจ้ะ ใส่ปิดไฟก่อนแล้วอ๋อ ปิดไฟเออ ทำไมไฟชอบตายกูเดี๋ยวนี้ เปียกเปียกเรือตัวก็ไม่ใช่ไปปิดไฟอย่างมึงกูทำให้กูตายแล้วเป็นนะแก มึงทำไมดีที่ไม่ต้องทำบาเลยกูจ่ายเจ็ดตัวจะไม่เจ็ดเจ็ดคนเออพอเจ็ดตัวเสร็จแล้วเจ็ดตัวเสร็จแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้วพอกับเจ้าเจ้านอนรอแล้วเราจะเดินไปหาเจ้าเจ้าบนเตียงนอน ไม่แหละตึงกูเดินดูตัว กันปิดไฟแล้วกูยืนนั่นอยู่ตรงนั้นนะทีนี้อืม อืมได้แกมเดือนะ กูต้องเลือกแก จำเอาเองนะกูไม่ช่วยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ พอเราปิดไฟเสร็จแล้วเราเดินไปหาเจ้าเจ้าไม่โต กูต้องตู้ให้มันมารับอ่า ป้านป้านทำได้ทำได้ตัวเจ้าเจ้ามารับ แม่มตีว่าเนี่ยว่าตัวมารับ กูตัวคุย ก็โต้มันมารับเสร็จแล้วมันต้องเปิดไฟอีกแล้วมันกลับมาไม่ถูก เปิดไฟเสร็จไปส่งกูเตียงนอนเลยกูยิงให้มันลบมาปิดไฟ พอมันลบมาปิดไฟมันมายืนเปรียอยู่ลาวทีนี้ม้วนลาว ม้วนลาว ทำไม่ตกเลยกว่าว่า ย่าเมียเนี่ยทำไม่ตก พอได้กี่ยกแกงอีเป็นนายกน้อยเดี๋ยวอยู่มันเปรตตอนเนี้ยคุณกูกับมันปิดจิตไม่ใช่แตกต่าง ฮันเออ ถ้าปิดจิตเจอกูกับเจอปิดจิตก็ไม่แตกต่างมึงเจอเปลืออภิโต ท่านนายกอภิโถเออ ไม่อภิตั้งกันล่ะ ท่านอภิโถเออร้อยท่านอภิโต นำคุณก็แตกไกลกับมาปิดจิตแล้วกู นำคุณนำปิดจิตเจอได้ก็วิชาชีวะ เดี๋ยวก็มึงจีบเด็กอาชีวะอืม แรงจำนวนมาจะบูตู คุณเป็นนายกมันจะเป็นอะไรจริง คุณเป็นนายกเป็นไม่ต้องแรง อาบน้ำมึงแกเออแค่เราสักสองกันเลยนะผมเมืองเมืองนี่เออ ทีนี้พออาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำ แล้วปักโบกคุยนอนอยู่ที่ห้องน้ำแกก็บ้าเลย เรียกว่าคุมเด็กเออ พอเดินออกจากห้องน้ำแล้วหาปลาขุดนู่จากพื้นเจ็ดตัวเอง มึงการุนเลยแกกูเลย แกการุนเปลือ จะแม่ใจกูไปอาบน้ำไม่เปียกแล้วมันจะได้เนี่ยทำไร หาบ้านเปลือกน้ำได้เวลา เพื่อก็อยากจะจะเดินเนี่ยเปลือทางเลื่อนแก่บ้านกู ทีนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นเตียงเดียวจ้ะ ใส่ปิดไฟก่อนแล้วอ๋อ ปิดไฟเออเห็นไหมไฟชอบตายกูเดี๋ยวนี้ เปียกเปียกเรือตัวก็ไม่ใช่ไปปิดไฟอย่างมึงกูทำให้กูตายแล้วเป็นนะแก มึงทำไมดีทีไม่ต้องทำบาเลยกูใจเจ็ดตัวจะไม่เจ็ดเจ็ดคนเออพอเจ็ดตัวเสร็จแล้วเจ็ดตัวเสร็จแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้วบอกให้เจ้าเจ้านอนรอแล้วเราจะเดินไปหาเจ้าเจ้าบนเตียงนอน ไม่แหละตึงกูเดินดูตัว กันปิดไฟแล้วกูยืนนั่นอยู่ตรงนั้นนะทีนี้อืม อืมได้แกมเดือนะ กูทำเรือแก ทำเอาเองนะกูไม่ช่วยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ พอเราปิดไฟเสร็จแล้วเราเดินไปหาเจ้าเจ้าไม่โต กูต้องตู้ให้มันมารับอ่า บ้านบ้านทำได้ทำได้ตัวเจ้าเจ้ามารับ แม่มตีว่านะเบิดตัวมารับ กูตัวคุย ก็โตมันมารับเสร็จแล้วมันต้องเปิดไฟอีกแล้วมันก็มาไม่ถูก เปิดไฟเสร็จไปส่งกูเตียงนอนเลยกูยิงให้มันลบมาปิดไฟ พอมันลบมาปิดไฟมันมายืนเปรียอยู่ลาวทีนี้ม้วนลาว ม้วนลาว ทำไม่ตกเลยกว่าว่า ย่าเมียเนี่ยทำไม่ตก พอได้กี่ยกแก้งอีเป็นนายกน้อยเดี๋ยวอยู่มันเปรตนี่ว่างนี้เด็กอายุเจ็ดขวบก็จับตำบัตรหมดแล้ว
เด็กเจ็ดขวบที่ทำบัตรนะ
ครับ
ไอ้ต่อไปก็อีกำต้องทำบัตรแต่ไหนพูด
ก้อยก็ทำนานแล้ว
ทำบุญน้อย
ไม่น่าไปเยี่ยววะเนี่ย ไม่บัตรกำเปลือดังกางเกงนะ เห็นอบตซักมายืนตำบัตรอยู่ข้างล่างโรงเลยก็เย็น
บัตรประชาชน
บัตรประชาเด็ด เดี๋ยวจะได้ตำบัตร เออ
ก็บตซัก
กันเนี่ย
เมียชื่อไร
เมียก็เจอได้แต่ก็ว่าใจเคย
ปุ๊เออปุ๊
ไอ้นึกไม่ออกสักเออโทษกันเปียว
ก็เมียชื่อปุ๊
กัน ร้อยใจ มารู้แล้วไปเปิดพุกป่าด้อยแมวบ่ตอกู อย่าเปิดกันป่านี้เว้ย
โอ้นั่น
กับ อบตนิดเจ้าภาพเมียเจอจอย
เมียชื่อจอย
ฮะวังวังเว้ยเด็กผู้เล่นเกมมีป่าไปเทียบคอมเลย จอยนะอัน ก็คุณป้าเจ้าเลยนะเจ้าภาพแม่ครัวกันแม่ครัวอัน เจอไรแม่ครัวเจอฮิเป สามฮิ โอ้เจอฮิอย่างกันคนอ๋อแล้วแต่ก็ตั้งแล้ว โอ้เจอฮิกับเจอฮิ แต่กลางวันผมมาแรงว่าเจอเล่นเจอไอ้ร่วม อันในร้อยตายเจอจริงเจอจากลูกนามสกุลจุกก้า นายกไรก็ตรงนี้ว่าดูแลประชาชน ยะเดชนายกไรก็ ยะเบดนายกยะเบด ไอ้ไรวะยะเบด ตำบลกู แต่ตีร้อยร้อยปีเรามาจีดีพอตี ตำบลกู บ้านนอกบ้านนอก โอ้แต่คนก็ใจดีเป็นละอัน เอ่อ นางวิโรจน์นายจะล่ามมาแล้วเว้ย อันนี้ตำบลกูเขาคุณนายกยะเดช
เลย ไปควันปลาเอิญไม่ได้จะไม่มาควันตอง นายโต้ควันตองครับ ป้อมนำคุณจำนานแต่งโต้กับป้อม นั้นจำนานแต่งแต่กูนี่นาทีนึง แล้วมาใจกันละโยมจนนี่ครับ ปั่นพื้แต่ได้จนนะจีบแม่ไม้แต่เด็ก จีบแม่ไม้กับแม่ไม้มั่งจีบเป็นนักร้อง โยหลัดราคาผมไปกลองนักร้องตึง ในเมืองเนาะ นักร้องร้านอาหารกับ มันบ้านี่กลองพวงมาเลยนักร้องเยอะ พ้นไม้ซื้อไปให้ จนหล่อเลยตัดยางได้ที่จำเท่รอยกองพวงมาเลยเป็นพัน ยืมเพื่อนมั่งจำนั้นรถมั่ง มึงก็กูเว้นกลองโย ไอ้โตโยตึงร้อนนุ่งไปกลองพวงมาเลยตึง ในเมืองก้นอ๋อกูเห็นกูดูแล้ว แต่มึงไม่เจอเออพวงมาเลยอ๋อแล้วปักเจอใจจ้องกลางต้นลุย น้อยไอ้มึงนึกแต่ว่าจากร้อนปีบุญว่างไอ้ตึงก้นสั้นเจ้าตั้งในน้อยอยู่ สั้นเจ้าพวงมาเลยโยน พวงมาเลยมั่งข้องที่นักร้องจอบเป็นเนี่ย อาวุธส้มลูกม่วงก็จะตั้งเลย กวาดเต็มตุ้งที่ที่นักร้องเอ้ยทำไมติดเตียนมาด้วยพอพอดีเขาขายเอ่อไฟดับเมื่อกี้ เขาตามเตียนขายเหมือนกูกวาดแต่สั้นเจ้าไป เตียนกูกวาดติดจางมาทิ้งแล้ว จางน้อยจางเหมือนท่านเจ้า มันไม่ยกท่านเจ้าไปให้มันจ้ะ
วันนั้นกูป้าไปให้ทิ้งแล้วท่านเจ้าเออกึ่งซอบบางทีมันอยู่ปากีสถานกูเจอท่านเนี้ยไปให้กันนาดู คอยแรงเหลาตา บ้ากัน ก็แรงเรื่องท่านเจ้านี่มันไปแรงเรื่องท่านเหนียว เอา
จะเล่นแค่ไหน ไม่เคยเห็นใครที่ใครมันเกี่ยวแบบนี้ เพลงของใคร อีปลีที่ตำยัยนะ อีปลีเออ นั่งอีไตวะ นี่เออกูโบยไตแต่แรกลูกมาเรียนอยู่กาเทศเนี่ย หน้าเบ้ามาในกรุงเทพตามมาลูกเจ้ามึงเรียนอยู่นะกูเรียนเกสร กูเรียนไรก็เกสร กูอ่านเป็นเกสรใช่ไหม กาเทศอ่านเป็นเกสรเนอะ โอ้ยไตเนี่ยมันไกลๆกันเหมือนกาเทศเราเกสรนั้น ฮะ นี่เออ นายดูจริงที่ตำปลืออยู่ไอ้ใบนุกกันปืนไอ้นี่อย่าไปเคลียร์ได้ไรอันนี้แค่บุญกัน ท่าน แค่ร้อยอยู่แล้ว นุกเลยลูกลูกนัดได้ได้เป็นแต่นายร้อยแกก็บุญตั้งไว้ว่าเดี๋ยวเออลูกกูเป็นนายร้อยย้ายไปอยู่ปัตตานีแล้วกูรับไปเล่นนักคืนเราต้องแก่แล้วประวัติครูหมอช่วยให้ไปอยู่ยะลาโอ้ ซอยอยู่แค่บุญไว้ย้ายปัตตานี ก็ไปอยู่สักทีนุก อ๋ออันเอออยู่ระยองอยู่ไรโจ้นุก อันนี้เออ ร้อยควนดูใหญ่อันว่าเผือนลงมาแต่หน้าแย้มว่ามาแต่น้อยว่ามาแต่กับประจวบก็ มาตึงไปตบด้านโรงละเอียดลูกเดียวลูกเดียว ไหนไหนนั่งอะลูกมองแล้วง่ารู้จักมั้ย ไปน้อยแกมาเลยนั่งต้มนัว อันเออ แควนย่ายอันว่า นี่เออว่าป้อมนี่ไหนไหนนั่งเอาก็รับมึงว่ากับ พอได้แจ้งแกว่า ยิ้มไม่ได้ไหนนั่งใหญ่ใต้โหลบ ที่ใต้โหลบเออ ที่ใต้โหลบกูตั้งแต่นี้แกว่า ยิ้มนะคิดแกแกจับตัวจับเอาที่ใต้โหลบกูยิ้มกันนานใต้ไล่โหลบใต้กับไร่เครื่องตีรอยนี่ก็แค่แกจำตรงนี้แล้ว ยังไงไกวใจได้เอาเคย คนแก่นี่ หัวใหญ่เออแต่จับต้นไม้กลองใต้ไม่ได้